ครับสวัสดีครับชาวไร่ชาวนา ทุกท่านเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็มารีวิวข้าว ออกฮวงกะหางใสแล้วล่ะ ช่วงนี้น้ำหลาย น้ำหลายอยู่ช่วงนี้ เพราะว่าช่วง 2-3 มื้อนี่ฝนตกแห้งแล้วก็น้ำมาจากทางอื่นน้ำมาท่วม จะได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำแล้ว น้ำก็พุ่นละ เชียงกลางขา ครับอันนี้ก็ข้าว มะลิ105มะลิ105มันก็ ฮวงก็ดีอยู่แต่ว่ามีเม็ดลีบนกกระจอกมันหลายมันออกก่อนเขา แล้วก็นกกระจอกกัน มันมากินช่วงไอ้มันเป็นน้ำนม เม็ดกระลีบหลาย นี่ละ เขา เฮ็ดไว้เขานาโยน น้ำหลายน้ำหลาย ลงไปนี่ พุ่นแล้วหอดขาองค์หมดแล้ว 50-60 เซน แล้วก็ได้เกี่ยวแล้วเกี่ยวลุยน้ำแล้วปีนี้ ลำบากอีกแล้ว เกี่ยวมือ น้ำบ่ไหลเนาะ ก็เกี่ยวมือเอาใส่แรงงานคน แล้วก็ตีเอาแบบบ้านๆ เขาก็ล่มเลยละเนระนาดอยู่มื้อนี้ก็วันที่23 ตุลา 64ก็ลมเริ่มมาแล้ว ความกดอากาศ จากประเทศจีนก็เริ่มเข้ามาแล้วก็ ลมก็กระโชก เขาก็จะเริ่มล่มแล้วบาดนี้โอ้ยลมใส่น้ำบาดนี้ เหลือโตนเจ้าของเด้ เฮ็ดจังใดล่ะพี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนา นี่มันก็จังว่าล่ะ เอาแน่นอนบ่ได้ดอก ปีใดฝนดีก็เอาดีไปแต่ว่าช่วงหลังๆมาก็ มันดี ฟ้าฝนดีแน่ดีช่วงท้าย จังซี่ล่ะคันแม่นดีช่วงท้ายมันก็คือน้ำหลาย น้ำนี่ก็เริ่ม เต็มสระแล้วเด้นี่ เต็มสระแล้ว เดี๋ยวเรามองตกปลา กิน อันนี้ก็ล้น เต็มคูสระเลยนี่ น้ำขึ้นหลายกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วนี่น้ำขึ้นบ่ฮอดไอ้คูสระ แต่นี่น้ำขึ้นฮอดคูสระเลย ฮอดคูสระพุ่น เขาก็ล่ม เอาละอันนี้คือเขานาโยนมันก็คล้ายๆเขาดำ ห่วงดีอยู่ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ แต่ปีหน้าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดก็คอยเบิ่งติดตามกันต่อไปเด้อ พี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกร เฮ็ดไร่นาสวนผสมผสมประสาน ปีหน้าคงสิว่าสิเฮ็ด เขาราคาแพงๆแหน่เฮ็ดน้อยๆแต่ว่าเฮาเป็นข้าวกล้องเอา เป็นข้าวไรเบอรี่จังซี้แล้วข้าวญี่ปุ่นจังซั้น เฮ็ด เป็นพันธุ์ข้าว ที่ว่าเฮา สีเป็นข้าวกล้องแล้วก็ เฮาไป แพ็คใส่ถุงขายได้ราคา เฮาเฮ็ดแบบนั้นเฮาสิได้ คุ้มค่า กับเนื้อที่น้อยๆถ้าเฮาสิเฮ็ดข้าวนาปีก็คือ มันก็บ่คุ้มค่ากับ มันเสียเวลาในการเฮ็ด แต่ว่าเฮา เฮ็ดกินมันก็ได้อยู่ได้กินข้าวแซ่บข้าวเหนียวแซ่บหอมเพราะว่าเฮาตีมือเอาเกี่ยวมือ แล้วก็คือบางเที่ยว่างๆเฮาก็ได้ตำกินคือแบบ สมัยโบราณ เอาอันนี้ก็คือข้าว ข้างๆ ข้าวข้างๆเพิ่นเป็นแบบใด ข้าวข้างๆเพิ่นก็มีเป็นข้าวไอ้หญ้าข้าวนกเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหญ้าข้าวนก แต่ทางภาษาเขมรทางประโคนชัยเขาก็บอกว่า ไอ้สะแงะสะแงะอิหยังนี่แหละก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอกเพิ่นก็ว่าเขาสะแงะบางคนก็ว่าเขาปลอมเอา เว้าว่ากันไป เพราะว่าอันนั้นมันก็ถือคือกันเบิดนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย มาซ้ำๆนี่ละก่อน พี่น้องชาวไร่ชาวนาเบิ่งกันรีวิวเบิ่งกันแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็เอาของแนวดีๆมาให้กันเบิ่ง ผู้ใดมีแนวดี มาให้เบิ่งก็ ถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้เบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเอา ส่ำนี้ละก่อนครับ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง